สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พี่นัทขับรถมาริมคลองนะคะ FC พี่นัทจะไปไหนเหรอ นี่ เดี๋ยวพี่นัทจะพา FC ทุกคนไปเอาของนะคะ FC ที่จะมาบ้านเรานะคะ นี่ แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆ มาเรียงเรียง นกที่ ค่อยซีลงตรงไหน เดี๋ยวก่อนเด้อ FC เด้อ นี่ ถึงแล้วจ้า ค่อยซีลงยังไงเนาะนะคะ FC เด้อ นี่ นาบัวเด้อ FC บัวขาวนะคะ FC เนี่ยจะมาเอาบัวขาว ฮะ แต่ปัญหาคือ ข้าพเจ้าจะลงยังไง ข้าพเจ้าจะไปทางไหน ข้าพเจ้าจะลงทางไหน น้ำจะลึกบ่นะคะ FC นี่ บัวขาว บัวจ้ะ นะ บัวขาวจ้ะ โอ้ น้ำก็ไหลเข้ามาจากในคลอง บัวก็เกิดเอง เราจะลงตรงไหนดี น้ำลึกบ่ ลึกบ่นี่ มีไอ้เข้บ่ FC ว่ามีไอ้เข้บ่ พี่นัทจะหาทางลงก่อนเด้อ FC เด้อ เอ๊ะ เราจะลงทางไหนดีเนาะ นะ มันจะมีเข้บ่ มีปิงบ่ <laughs> ไปดูทางนู้นก่อนเด้อ ไป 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 เอา เราจะลงทางไหนดีล่ะ เราก็จะมาดูลาดเลา ถ้าเราลงไม่ได้ก็พ่อจัน เอ๊ะ ตรงนี้น่าจะตื้นนะ โอ้ ลงไม่ได้ มันลึกนะ มันลึกนะ มันลึกอีหลีนะเนี่ย FC ปะ เดี๋ยวมาดูไว้ เดี๋ยวไปบอกพ่อจันเด้อ เซ <laughs> เราจะไปเล่นน้ำกับเด็ก ปะ เราสิไปเล่นน้ำกับเด็กนะ เด็กอยู่ตรงนี้ เราจะไปตีซี้กับเด็ก หรือเราสิไปเล่นน้ำนะ FC ไทยอุดรไม่รู้ ว่าไทยอุดรห้ามไว้ นัทห้ามไปเล่นน้ำนะ น้ำในคลองเนี่ย พี่นัทอย่าไปเล่นนะ แต่ว่า นู่นนู่นนู่น โอ้ รถมาแล้ว รถบ้านเรามาแล้วบอก ก็บ่แม่นนี่ รถผู้ใดเลย ใช่บ่ รถอะไรมา รถบ้าน รถอะไรมา รถอะไรมันมา เขาลงไปแล้ว ลงไปในนาแล้ว รถอะไรเหรอ เดี๋ยว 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 ดูสิ รถบ้านเราบ่ เอ้า มันลงไปตรงไหนแล้วนะ มีรถคันหนึ่ง เข้าไปแวะเข้าไปตรงไหนเนาะ เรากลับบ้านนะ เรามาให้พ่อจันเอาให้แล้วกัน เพราะเราลงไปไม่ได้ น้ำมันลึก อ่ะ เด็กน้อยไปใส่ อ้าว เมื่อกี้เราเห็นรถ อ้าว รถเข้าไปแล้วสิ อ้าว รถมาแล้ว รถขนของเรามาแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำ ไป จะเล่นน้ำกับเด็กน้อย รถขนของมาพอดี FC เอ้ย จะไปเอาบัว เห็นแวบๆ ว่ารถขน เดี๋ยวมาเล่นน้ำด้วยนะ โอเคไหม ถ่ายคลิปนั่นแหละ โอ้ย ให้รู้ว่า โอเคไหม อ่ะ เร็วๆ หันมายิ้มหวานหน่อย <laughs> อะไร จะอายหน้าสดไปไหน เว้ยเอ้ย ขำขำ เดี๋ยวมา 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 เดี๋ยวมาเล่นด้วย โอ้ย เดี๋ยวดูย้ายของก่อน เอ้ย อ่ะ รถบ้านมาแล้วเด้อ FC ทุกคนเด้อ เออ มาแล้ว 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 แหม บอกจะเล่นน้ำด้วยนะ อื้อหือ เฮ้ย ทำมาเป็นอาย เมื่อวานยังเล่นน้ำกันเราอยู่เลย เออ มาแล้ว มาแล้ว รถมาแล้ว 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 อ้าว เอาอะไรมามั่งเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่เต็มคันรถดิ ไม่ได้นี่ดิ เออ มาแล้ว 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 พอ พอ พี่ พอ วู้ พี่ พี่ ไม่ต้องเข้าข้างใน ลงของตรงนี้ ลงของตรงนี้ ข้างในมันเต็ม แม่น มาแล้ว มาแล้วนะ FC เด้อ ตัดหญ้าดีจ้ะ เต็มรถเลย โอ้ บ่ได้เอาซุ้มมา เอาอะไรมาก็บ่รู้ ต้นไม้ คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจัดของก่อนเด้อ